สวัสดีครับ พบกับระบบประหยัดน้ำมันของเอื้อนออนทัวร์ครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องท่อนิดหนึ่งว่าหน้าตาท่อเนี่ยจะเห็นว่าเปลี่ยนไปจากเดิม แต่จริงๆท่อหน้าตาเดิมก็ยังอยู่ แต่ทำไมเราเปลี่ยนเพราะว่าเราเปลี่ยนขนาดเพื่อให้เหมาะกับรถแต่ละรุ่น เช่นรถเก๋งเนี่ยครับท่อเขาจะเล็ก เพราะฉะนั้นเวลาติดตั้งถ้าเราขนาดท่อมันใกล้เคียงกัน ก็จะติดตั้งง่าย ส่วนอัตราแรงสูตรเรื่องประหยัดก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ คนที่สนใจตอนนี้มีราคาพิเศษก็ยังไงก็โทรมาคุยกันนะครับ ก็จะลากยาวไปสักประมาณกลางเดือน พฤษภาคมประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เราให้ราคาพิเศษกับผู้ที่สนใจสำหรับลูกค้าเก่าไม่ต้องกังวลใจครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลเราก็มีวิธีดูแลหลายท่านที่ติด ระบบประหยัดน้ำมันของเอื้อนออนทัวร์ไปแล้วเนี่ยจะรู้ว่าเราก็มีวิธีดูแลลูกค้า หลายๆวิธีด้วยกัน โดยเฉพาะในโลกที่มันมีโซเชียลแบบนี้นะครับ เราสามารถวิดีโอคอลคุยกันส่งอุปกรณ์ไปให้ในการแก้ไขปัญหา หรือแม้แต่ ใช้ช่างในพื้นที่พูดคุยกันอธิบายในการแก้ไขปัญหาได้ด้วยครับ นั่นก็คือการดูแลหลังการขายของเรา